ฝนตกติดต่อกันหลายวันนะครับ มันจะมีสาเหตุหนึ่งนะครับ คือทำให้ใบทุเรียนร่วงได้นะครับ ทุเรียนจะอยู่ส่วนมากจะเป็นทุเรียนเล็กนะครับ ประมาณไม่ถึง 3 ปีนะครับ เพราะว่าทุเรียนตกฝนตกหลายวันนะครับ น้ำในดินมันเยอะนะครับ มันชุ่มนะครับ ทำให้ไม่มีออกซิเจนนะครับ แล้วก็สองนะครับ ก็จะไม่มีแสงแดดนะครับ เพราะว่าทุเรียนเรานะครับ ต้องการแสงแดดในการปรุงอาหารนะครับ หรือว่าคายน้ำนะครับ พอฝนตกติดต่อกันหลายวันเนี่ย เป็นอาทิตย์เนี่ย มันก็ไม่รู้ว่าจะเอาอาหารที่ไหนมากินนะครับ มันก็จะกินพวกอาหารเก่าที่อยู่ตรงใบนะครับ ที่เราสะสมไว้ก่อนนะครับ ที่มันคือพูดง่ายๆก็คือกินบุญเก่าอะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ พอเราไม่ได้เติมอาหารนะครับ มันก็จะร่วงนะครับ เพราะว่ามันอาหารในต้นหรือใบนะครับ มันจะหมดครับ มันก็จะร่วงนะครับ คือก็จะเกิดสาเหตุหลักก็คือ ไม่มีแสงแดดนะครับ คือกินปุ๋ยไม่ได้นะครับ สุดท้ายก็ต้องกินของเก่าให้มันหมดนะครับ หมดเสร็จแล้วก็ใบก็จะร่วงนะครับ เพื่อนๆ ช่วงหน้าฝนนะครับ ฝนตกติดต่อกันหลายวันเนี่ย ต้องระมัดระวังครับ ฉีดพ่นทางใบช่วยนะครับ แล้วก็พวกอาหารเสริมนะครับ พ่นทางใบช่วยได้เลยนะครับ